สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักในการหว่านแหทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับอีสานใต้นัมเบอร์วันนะครับผมวันนี้พานดำ
เข้าสายเลือดแล้ว
ไม่ได้มานะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาออกหมายครับช่วงห้าโมงเย็นนะครับผมว่า ดูนู่นครับฝั่งนู้นฝนมาแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปก่อนฝนหรือว่าฝนจะมาก่อนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเออแถวๆนี้ครับผมแค่แถวๆถึงโค้งเนี้ยพอเลยไม่กี่แหครับวันนี้โอเคครับผมถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีสานใต้นัมเบอร์วันแล้วก็พันดำใส่ลุยด้วยนะครับผม ก็อย่ารอช้าครับเดี๋ยวฝนมาลุยกันเลยครับผมโอเคครับไป นั่นนะ
โอเค
โอเคครับไป มาลุ้นแหแรกครับวันนี้ตั้งใจไว้ประมาณนัก สามแหนะ สามแหพอกับบ้านครับ
นู่นนู่นนู่นป๋าขึ้นนู่นอย่าพูดเยอะ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องรีบครับได้ปลดแน่ๆครับท่านผู้ชม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นะครับ อันนี้ก็โอ้ยลืมบอกหมายครับผมหมายนี้ครับหมายที่เราไม่เคยมาอยู่ ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย อุ้ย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  ไม่ดีนะ
เดินดีๆนะ
เฮ้ย เสียวๆนะท่านผู้ชม อู้เต็ม
ป๋าติดแล้ว
คุณว่าเต็มแหแน่เลยอ่ะ มันดิ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
จริงๆเนี่ยดูน้ำดิดูน้ำดิ ดูฟองน้ำดิเนี่ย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 โอ้ยเต็มแหผมว่าแล้วแหแหเราก็แหถี่ด้วยอ่ะ
ใจเย็นๆ
ผมว่าเรียบร้อยแน่ โอ้นู่น เต็มเต็ม อู้ เต็มเต็มครับไม่ไม้ก็ปลาแล้วครับผม จังหวะนี้
ไอ้จวด
เฮ้ย อุ้ยเมื่อกี้มันดิ้นเยอะมากเลยนะไปไหนหมดแล้ว ออกหรือเปล่า ลุ้นครับว่ามีตัวไหม เอ้ยมีอยู่ โอ้บานอะไซส์เล็กอะ โอ้ เอ้า ไม่มีตัวเดียวเองอะ
จริงอ่ะ
เออดูครับ ไม่ได้โกหก
อุ้ยหลายตัวตัวใหญ่ก็มีอ้วน
ไหน
นี่ไง
เอ้ามาได้ยังไงเมื่อกี้เห็นแค่ตัวเดียวเอง มาเฉยโหไม้เพียบ
อุ้ยระวังหลุด
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปลดก่อนครับ โอเคครับ <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับผม เผื่อมีกุ้งนะ เผื่อได้กุ้งนะท่านผู้ชมแต่ยังมาคลองนี้ยังไม่เคยได้นะ
เดินดีๆนะคะ ให้เหมือนหมานทักทีเถอะ
ต่อหรือเปล่าวะ
สวยงาม
กลัวแต่มีตอนี่แหละ
ก็ลงเลยครับ กลัวอะไร
<laughs> ทิ้งไว้นี่แหละรอผ่านดำมา <laughs> เอาละฮะท่านผู้ชมมามาลุ้นกันครับว่าจะอุ้ยมีมีมีดึงอะ
<laughs> เอ้ย
มีดึงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่เว้ย อยู่หรือเปล่า
รีบดึง เจอท่อนไม้
ไหนวะ โอ้
เจอท่อนไม้อันใหญ่ว่ะ
โอเคครับท่านผู้ชม กีก็ไปใต้สะพานมาหลุดหมดครับไม้โอ้ ไม่ไหวแล้วครับผมช่วงนี้ไม้เยอะมากแต่ว่าฝนมาแล้วนะครับนู่นฝั่งนู้นฝนมามืดแล้วนะครับตั้งเขามาแล้ว คืนก็ตกนะครับ วันนี้ไม่รู้จะตกหรือเปล่า แต่ว่าเรายังไม่ได้เลยนะครับยังไม่ได้ปลาไปทอดเลย กะว่าแค่สองแหสามแหเอง โอ้ย
สวยงาม
มันไม่ไม่เหมือนมาตอนเช้านะ ตอนอุ้ยมันโดนแล้ว ถ้าตอนเช้าเนี่ยมันแบบว่า ขึ้นแบบเต็มคลองอ่ะ คลองเนี้ย เยอะมาก แต่ก่อนนี่มาแบบว่าหวานให้ถึงตรงเนี้ยพอแล้ว ทุกวันเนี้ยคนหาเยอะนะครับ ปลาไม่ค่อยมีแล้ววันนี้
ปลาเกิดไม่ทัน
ตัวเล็กอะ ดูดิ
ได้ไหม
ยังไม่ไม่ได้ลุ้นเลย ขาวสะอาด
เงียบกิ๊บ
ไป ไม่ต้องปลดออกเยอะครับเดี๋ยวมันแตกเยอะเดี๋ยวมันเอาขึ้นไม่ไหวนะฮะ โหผิดแผนเลยนะเนี่ยเรา จากที่ว่าสองแหกลับบ้าน
<laughs>
ไม่เหมือนที่คุยเลย
ปลาเกิดไม่ทันนะครับ
หวานแหก็ไม่ใช่ว่าไม่แตกนะ
แต่ไม่มีปลานะครับ
สี่ห้าตัวพอแล้วท่านผู้ชมรอบเย็นไม่ต้องเอาไปเยอะครับ อุ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้วคุณตะก้องโดนแล้วครับนู่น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 เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยกระโดดแล้ว
เห็นไหมโดนแล้วแหนี่ตั้งแต่จะโดนโดนโดน
รีบดึง
<laughs> ให้มันเข้าเพาก่อน แหเราไม่ขาดเยอะหรอกแหแหสองเซนเนี่ย มาดูใกล้ๆแล้วผมดูใกล้ๆแล้ว
อุ้ย อุ้ยหลายตัว ลิ้นดึงเร็วๆตัวใหญ่
มันเข้าเผาแล้ว
อ้วนอย่าล้างดิขึ้นเลย
โอ้ ล้างก่อน
โอ้ยมันจะหลุด
นี่กี่ตัว โอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กครับเก็บหมดนี่พอได้อยู่ครับท่านผู้ชม
หลายตัวอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลายตัว
มันจะ มันจะล่วงแล้ว
ไม่รู้แต่ว่าตัวเล็กนะท่านผู้ชมไซส์นี้ครับกำลังพอดีเลย ไซส์ทอดครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปอีกสักสองแหแล้วก็ กลับบ้าน โอเคแหที่เท่าไหร่แล้วครับ ฝาก เอฟ ซี นับไปหน่อยนะผม
แผลที่สี่
นับไปนับมาหอบท่านผู้ชม ขนาดว่าตรงนี้เองนะเนี่ย
<laughs> หอบแต่ก็เซียนนะครับ
อีกไม่กี่
วันไหนไม่ได้ออกล่า
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ตรงนี้เลย
เข้าเส้นแล้วครับ
ตรงนี้เลยนะ
เข้าเส้นแล้ว ฟุบ
โอ
โอ้ยสว้ยงาม
ย สวยงามอะไรไปเป็นกระจุงเลย ที่นู่นปลาขึ้นอะช็อกเกอร์แน่เลย เสี่ยวอุ้ยโดนแล้วคนตะกล้อง โดนแล้วโดนแล้วดินดินนะ ขาบล็อกเลยเมื่อกี้ เนี่ยดินดินตึกตึกเลยดินตึกตึกดินตึกตึกดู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 
อุ้ยกระโดดขึ้นแล้ว
ดินตึกตึกดินตึกตึกโอ้โหโดนไม้แล้วมั้งเนี่ย อุ้ยเยอะนะเนี่ยเห็นเนี่ย เห็นนี้มีไซส์มีไซส์ครับท่านผู้ชม
รีบดึงเลยครับ อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยหลายตัว
อุ้ยมาแล้วครับ
เร็วๆมาตัวใหญ่โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชม
มาแล้ว
อุ้ย มาแล้วตัวไซส์ที่เราต้องการนะท่านผู้ชม แล้วก็มีไซส์เล็กปนๆมาอยู่นะฮะท่านผู้ชมนี่ เฮ้ยเจ๋วครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วครับ
ค่อยมีแรงนะครับ
คอยมีแรงครับหายเหนื่อยครับท่านผู้ชม
โอเค
อูลมลมมาแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า ที่มันขึ้นนะแถวเนี้ย แล้วก็ไม่เราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เข้ามาหว่านด้วยแถวนี้มันก็
บรรยากาศดีมากนะครับ
ไม่ใช่อะไรมันเสี่ยงนะเนี่ย ไม่มีลูกมีไม้เปล่า โอเคแถวๆนี้พอครับท่านผู้ชม อุ้ย ช็อกเกอร์นี่เลย โอเค ลุ้นครับว่าจะมีตัวไหม ไซส์ใหญ่อยู่นะตรงนี้เนาะ
ไซส์ใหญ่สักสิบตัว
นี่โดดแล้ว นี่ไง โชว์ตัวใหญ่ ไซส์มินิเยอะมากครับท่านผู้ชม อุ้ย
อุ้ยหลายตัวที่รีบดึงเร็วๆโอ้หมันหมาอีกแล้ว
เธอ เธอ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  อุ้ยมาอีกแล้วท่านผู้ชมอุ้ยนี่เป็นไงครับนี่ครับท่านผู้ชมโอ้ยแบบนี้ก็สบาย
ไม่ได้กลับ
นี่ครับดูนี่ก็ไซส์
ไม่ได้กลับง่ายนะครับ
เก็บเก็บหมดนะครับวันนี้เก็บหมดครับผม เก็บหมดครับดูท้องฟ้าเลยโอ้โหแจ่มใสมากครับ ตรงไหน
ข้างหน้านี่แหละ
ตรงไหนครับ คนตากล้อง
ตรงนี้แหละตรงต้นไม้ใหญ่นี่แหละอ้วน
นี่เหรอ
ตรงนี้เลย หวานเร็ว
รถมา กดหยุดนะ
เฮ้
โอเคครับผมมา คุณตากล้องเราบอกว่าให้ใส่ตรงนี้นะ นี่ก็จัดดีครับ ไปรออะไรครับ ขนาดหวานไม่แตกยังโดนนะ แล้วถ้าหวานแตกล่ะ
ปลาเยอะอยู่นะเนี่ยยังว่า
ไม่โดน บรรยากาศ สดชื่นดีครับวันนี้
สดชื่
ครึ้มๆนะ
นได้ปลาเยอะสดชื่น
ตอนแรกๆเหมือนจะไม่สดชื่นนะ
ไม่มีแรงนะคะ
อุ้ยอะไรนะ ฟองน้ำบุบเลยอะ หนักๆนะเห็นนี่เนี่ย โดนนะ
ไม่มีเหรอ
โดนตัวเล็กอะ ไหนเดี๋ยว เออสายเล็กครับท่านผู้ชม โอเคครับผม โอเคครับมา ตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะครับไม่ได้กลับสักทีหรอก อีกสักไม่กี่แห่แล้วครับท่านผู้ชม ตรงนี้อีกสักแห่สองแห่
ตอนนี้ได้ประมาณยี่สิบตัวได้แล้ว
ลมดีนะฮะท่านผู้ชมโอ้ย เรดาร์มาฝั่งซ้ายตลอดเลย ปลามน่าอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งป่านู้นอ่ะ ฝั่งนู้น นี่กระโดดเยอะ สายนี้เยอะ
ตัวสามนิ้วอ่ะ
สองนิ้วแล้ว ก็เหมือนมีดึงอยู่นะเหมือนมีดึงนะคุณตะกล้อง เหมือนมีดึงอ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่อ้วน
บอกเลยว่ามีดึงนะฮะท่านผู้ชม
อุ้ยหลายตัว
หู
อุ้ยตัวใหญ่มาอีกแล้วครับ
ย หูยนี่ฮะไหนวะ
นี่ไงสองตัว
อุ้ยเป็นคู่เลย เป็นคู่เลย นี่ครับได้อยู่ได้อยู่ฮะท่านผู้ชม แจ๋วแหววเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้ก็แจ๋วแหววนะคะท่านผู้ชม
พร้อม
ไปครับ
บรรยากาศสดชื่น
<laughs> ตอนแรกเป็นไง
ไม่มีแรง พันยังไม่มีแรง
พอได้เป็นไง ดู
ร่าเริงแจ่มใส มีแรงขึ้นมาเฉย
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้แหละ
ฟื้บสวย
ไม่อยากจะเชื่อว่าหวานแห่แตกสวยขนาดนี้ ถ้าเรามืดๆนี่แบบว่าติดนี่กระจายเลยโอ้ยโดนแล้วน่ะ หูตัวเล็กแบบ
กระโดดโยงเย้งโยงเย้งเลย
ตัวเล็กหลุดบ้างก็ได้นะ อือหืออือหือ
อุ้ยหลายตัว
กระโดดโชว์ครับผมไซส์มินิ เฮ้ยมีตัวใหญ่มีตัวใหญ่นะมีดึงมีดึง
คุณชายก็รีบดึงนะคะถ้ามีตัวใหญ่
มีดึงครับมีดึง
ขึ้นมาแล้วก็ติดขึ้นมาแล้ว
โอ้
อุ้ยหลายตัว
ย โอ้ยพี่น้อง รอบนี้ก็หมานเหมือนเดิมนะฮะ
หมานนะครับหมานนะ
รอบนี้ยังหมานเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม นี่ครับมา ยังคงความนี่นี่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งด้วย หลุดเลยนะ ไซส์นี้ครับผม ที่ตามหานะ เขาตามหาเขา
ห้านิ้วเอาไว้ให้แม่
เขาตามหากันให้ควักนี่ดู ดูครับเดี๋ยวผมจับให้ดู ไซส์นี้กำลังดีเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอดครับผม นู่นน่ะ
โอเค
ไม่หวานดีกว่า น่าจะเป็นตัวเล็กอะดูทรงแล้ว ไซส์เล็กครับปกติเราหวานข้างนอกมันได้ไซส์ใหญ่นะ รอบนี้ไซส์ใหญ่ไม่ได้เลยได้แต่ไซส์เล็กอย่างเดียว นี่แหละ
ตรงนี้เหรอวะ ฟืบ
โอ้ยมันเหมือนกั๊กอะครับท่านผู้ชม
สวยงาม หมานเหมือนเดิม
เวลาหว่านไปนี่เหมือนกั๊กกั๊กยังไงไม่รู้
มาตามลมแหละอ้วน
ใบไม้เยอะ โดดแล้ว
สองนิ้วก็ขึ้นมา
โดดแล้ว สองนิ้วนิ้วเยอะครับอุ้ยมีมีดึงมีดึงมีดึง ดูใกล้ๆเลยครับมาดูใกล้อุ้ยดึงดึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่
ปลาดุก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 ครับปลาดุกปลาดุกครับท่านผู้ชม
อย่าให้หลุด
ปลาดุกปลาดุก
อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยบอกไอ้ช่อน
ปลาดุกปลาดุก
เร็วๆ
ปลาดุกปลาดุก
อุ้ย
ปลาดุกครับท่านผู้ชม
อุ้ยที่รัก
อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่อะ
อุ้ยสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมแห่นี้
เฮ้ยเอาอะไรใส่อ่ะ
แห่นี้สุดยอดเอาอะไรใส่นะครับปัญหาแล้วท่านใส่กระเป๋าไปเลยครับท่านผู้ชมกระเป๋านั่นนะครับดูครับนี่ครับผมโอ้โห
เป่าไหน
ไอ้ดุกครับท่านผู้ชม
จาก
ต้มน้ำปลาร้าครับผ่านดำไม่มาพลาดแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โห
หูยตอนนี้ผมยังไม่กล้าจับนะครับเดี๋ยวหาอะไรใส่มันก่อนครับผม
อย่า อุ้ยบองอย่ามันหนี
ดูครับโอเคครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ เฮ้ยปลาดุกปลาดุก ไปครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เราก็ดึงไอ้ดุก ประมาณไซส์อูไซส์เกือบโลได้อยู่นะ
ตัว ตัวเท่าแขน
เจ็ด เจ็ดแปดขีดอะผมว่าไซส์ใหญ่เลยครับปลาดุกเมื่อกี้
หัวใหญ่มาก
เออหัวใหญ่มากตอนแรกมันไม่ขึ้นนะผมหว่านไปอะไม่ใช่ว่า ขึ้นนะผมก็หว่านไปสุ่มๆหว่านนะ โดนเฉยเลย ดูเมื่อกี้เราหว่านตรงไหน ผมใช่ไหม ตรงนี้แล้วกัน แบบนี้แหละเมื่อกี้ มาลุ้นกันครับว่า ปลาดุกจะได้คู่หรือเปล่าหูตัวเล็กโดนอีกแล้ว ดินติ้ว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 เลยอ่ะ อุ้ยปลาดุกเมื่อกี้แบบ ตื่นตาตื่นใจอ่ะ ตอนแรกมันก็ไม่ดิ้นนะ เฮ้ยไม้แน่เลย
ถ้ารู้ว่าได้ตัวใหญ่แล้วที่รักรีบดึงเลย
รอบนี้ตัวเล็กครับ แบบนี้เป็นคางดำนะ
อย่าไปทางโน้น
ไซส์เล็กอะ
ใช้เล็กก็เอา ไว้ทอดเราไงนั่นก็เอาตัวใหญ่ก็ให้แม่
โอเคครับท่านผู้ชม ดูครับว่า เราจะได้ปลานิลบ้างไหม ยังไม่
พานยางก็ได้ตัวใหญ่แล้วอยากจะกลับแล้วพานยาง
ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม
ฟืบ
โอ้ย ทำไมมันเหวี่ยงเหมือนแบบว่าเสียวๆยังไงไม่รู้
ลมไงลมมันมาแรง
หมดแรงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงๆนะ
พานยางได้ตัวใหญ่แล้วก็อยากจะกลับแล้วครับ <laughs> เซียนนะครับ
<laughs> โอ้โหดูดิ
พรุ่งนี้เรามาอีก
พูดหนักๆอีกแล้ว <laughs> โอ้ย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  โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โดนไม้แน่เลย ตามมาครับ โดนไม้อยู่ โอ้ตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย
ตัวใหญ่อยู่
โอ้โหตัวใหญ่หลายตัว
ได้หลายตัว
โอ้หลายตัวอยู่
อุ้ยได้หลายตัวเลยบอง
โอ้หลายตัวครับท่านผู้ชมเหนี้ เหนี้เจ๋วเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้ดูทั้งถุงทั้งอะไรครับโอ้สารพัดเลยเมื่อกี้โดนไม้นะครับผม แต่เราก็หลบมาได้ สุดยอด โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ปิดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่า เอ่อ เริ่มหมดแรงอีกแล้วฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานใต้นัมเบอร์วันแล้วก็พานดำสายลุยด้วยนะครับผม รับชมได้ทั้งสองช่องทางครับผมแต่วันนี้อีสานใต้มาคนเดียวครับเดี๋ยวมาลุ้นเหตุสุดท้ายกันเลยครับว่า จะมีตัวไหม มีไซส์มีตัวเปล่า พอดี พี่เมื่อกี้เข้ามาก็บอกว่าเมื่อวานกรมประมงเราเข้านะครับผมก็น่าจะมากวาดนะ เจอเรานะฮะผม โอเคครับแห่สุดท้ายครับผม ขอมันหมานะฮะท่านผู้ชม โอ้ว้าวแห่สุดท้ายก็ไม่พลาดที่จะแตกเหมือนเดิมครับผม วันนี้ผลงานเราเป็นไงบ้างครับ
ครึ่งกระป๋องแล้วครับ
ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมได้ ปลาดุกด้วยนะอุ้ยอุ้ย
ปลาดุกตัวใหญ่
ดึงดึงดึง ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้วไม่รู้ปลาอะไรนะ ดึงแรงนะเมื่อกี้เนี่ย ผมว่ามีไซส์อ่ะ นี่กระโดดอีกแล้วนู่นครับอือหือแห่เราทีด้วย
เราจะไม่บอกใครเราจะมากันแค่สองคนผัวเมีย
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับคุณตากล้องครับดูใกล้ๆแล้วครับผมโหนี้
โอ้โหเพียบเลยแจ็คดึง
ว้าวว้าว <coughs> เป็นไง โอ้แห่สุดท้ายก็ยังปิดได้สวยอยู่นะผม
หมานเหมือนเดิม
ยังสวยงามอยู่ครับนี่
ตัวใหญ่ติดเลย
ข้างบน มันวิ่งขึ้นนะท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ยเอาอยู่ข้างนอกหรือเปล่า อยู่ข้างในครับผมเสร็จแล้วนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะโอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็ มาสรุปผลงานช่วงเย็นนะผมนี่มาดูใกล้ๆนะครับ โอ้ คางดำนะครับผมแล้วก็นี่ครับผม ปลาดุกครับปูเกือบเกือบโลอ่ะผมว่าเนี่ย ไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ย ไซส์
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ไซส์เกือบโลได้ครับท่านผู้ชม ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องขอตัวทำปลาก่อนนะครับผมว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานใต้นัมเบอร์วันแล้วก็พรานดำสายลุยด้วยนะครับผมรับชมได้ทั้งสองช่องทางครับวันนี้ ไปคนเดียวครับหมานเฉยเลยครับพรานดำไม่มาเดี๋ยวต้องส่งมาให้พรานดำดูครับอยากมาอีกแน่ครับท่านผู้ชมโอเคครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผมโอเคครับ